สายมั่นต้องฟัง คว้าโอกาสลงทุนให้พอร์ตเติบโตได้ในระยะยาว ผ่านกองทุนรวมได้ที่ KKP Mobile App
จับจุดลงทุนกองทุนขึ้นแท่นไปกับกองไหนกองนั้น
สวัสดีครับ วันนี้คุณอยู่กับผมโชติ โชติชน สงวนพานิชนะครับในรายการกองไหนกองนั้นครับก็ในวันนี้ฮะเราจะมาเจาะลึกกันนะครับถึงกองทุน Thai ESGX นะครับในปีนี้ว่าเรามีคำแนะนำถึงกองไหนบ้างนะครับก็ต้องบอกว่าในปีนี้บลจ.ต่างๆเนี่ยเขาก็ออกกองทุน Thai ESGX กันมาอย่างคึกคักเลยนะครับก็ในปีนี้ฮะเราคัดสรรมาให้ทั้งหมด2กองนะครับโดยแบ่งเป็นกองทุนสาย Passive Fund 1กองนะครับแล้วก็กองทุนสาย Active Fund 1กองนะครับมาเริ่มกันที่กองแรกนะครับกอง SCBTS100X นะครับผมกองนี้ต้องบอกเลยว่าเป็นกองที่ออกแบบมาเพื่อสาย Passive Fund นะครับผมกองนี้ฮะ character ของเขาเนี่ยเขาจะไป track กับ Set 100 Free Float Index นะครับซึ่งก็เป็น Index ที่ทางตลาดหลักทรัพย์เนี่ยเขาเพิ่งได้จัดทำกันมาสักปีนิดๆนะครับผม Index ตัวนี้ฮะจะคล้ายๆกับ Set 100 Index นะครับโดยหน้าหุ้นเนี่ยจะเหมือนกันจะแตกต่างกันเพียงแค่ weight ของหุ้นเนี่ยจะแตกต่างกับ Set 100นะครับโดย Index ตัวนี้ฮะเขาจะมี Account ในเรื่องของ Percent Free Float เข้ามาด้วยนะครับสมมุตินะครับว่ามี2บริษัทเนี่ยมี Market Cap ที่เท่ากันนะครับต่างแค่ Percent Free Float บริษัทที่มี Percent Free Float สูงกว่าเนี่ยมันก็จะได้รับ weight เยอะกว่าเมื่อเทียบกับอีกบริษัทหนึ่งนะครับทีนี้ถามว่าทำไมต้องเป็นกอง SCB TS100X นะครับผมมองว่ามี2เรื่องฮะ1เรื่องแรกคือเรื่องของค่าธรรมเนียมที่ถูกนะครับกอง SCB TS100X เนี่ยเป็นกองที่มีค่าธรรมเนียมที่ถูกที่สุดใน Thai ESGX ตอนนี้ที่ออกมานะครับโดยเขาคิด management fee เนี่ยอยู่ที่สักประมาณ 0.5% ต่อปีนะครับซึ่งเป็นเรทที่ถูกที่สุดนะครับแล้วก็การที่มีค่าธรรมเนียมที่ถูกเนี่ยมันก็เหมาะกับการถือครองระยะยาวนะครับประเด็นที่2นี่คือเรื่องของความเป็น passive fund นะครับความ passive fund ถามว่าดียังไงนะครับก็คือว่าการที่เป็น passive fund เนี่ยมันทำให้เราไม่ต้องลุ้นนะครับกับความสามารถของ fund manager นะครับไม่ต้องกังวลว่าเขาจะเก่งไม่เก่งไม่ต้องกังวลนะครับว่าเขาจะลาออกหรือว่าจะอยู่ต่อกับ firm ต่อนะครับจุดนี้มันช่วยทำให้มันกองทุนเนี้ยมันเหมาะกับการที่จะถือครองระยะยาวทีนี้ถามว่ากองทุนนี้เหมาะกับใครนะครับก็อาจจะเหมาะกับนักลงทุนสาย aggressive นะครับที่รับความเสี่ยงได้สูงนะครับอยากจะลงทุนในหุ้นไทยแบบเต็มๆนะครับผมมาต่อกันที่กองทุนที่2นะครับกองทุนนี้เอาใจสาย active fund นะครับโดยในปีนี้เราเลือกกอง KKP BL Thai ESGX ขึ้นมานะครับ character ของกองนี้ฮะเขาจะเป็นกองทุนผสมนะครับ 70-30 นั่นก็คือเขาจะแบ่งเงิน 70% เนี่ยไปลงทุนในหุ้นนะครับส่วนอีก 30% เขาจะไปลงทุนในตราสารหนี้นะครับ ทีนี้ในฝั่งของหุ้นเนี่ยเขาจะเน้นหุ้นที่มีประวัติการจ่ายปันผลที่ดีมีพื้นฐานดีนะครับผมส่วนตราสารหนี้เนี่ยเขาก็จะเน้นตราสารหนี้พันธบัตรรัฐบาลนะครับที่อยู่ในกลุ่มความยั่งยืนแล้วก็จะมี duration ที่ค่อนข้างยาวนะครับ 8-10 ปี ทีนี้ถามว่าจุดเด่นของกองนี้คืออะไรนะครับข้อแรกฮะกองนี้ฮะเราคิดว่าจุดเด่นของเขาคือเรื่องของความ defensive นะครับอย่างที่บอกไปฮะตอนแรกกองนี้เขาจะลงทุน 70-30 ใช่ไหมครับแล้วตรง part หุ้นเนี่ยไอ้ตรง 70% นั้นเนี่ยเขาก็จะเน้นหุ้นปันผลนะครับซึ่งปกติแล้วเนี่ยหุ้นปันผลเนี่ยมันก็จะมีความผันผวนที่น้อยกว่าตลาดในภาพรวมนะครับจุดเด่นข้อที่ 2 ก็คือเรื่องของค่าธรรมเนียมนะครับกองนี้นะครับต้องบอกว่ามีค่าธรรมเนียมที่ค่อนข้างถูกนะครับค่าธรรมเนียมการจัดการเนี่ยหรือ management fee นะครับอยู่ที่สักประมาณ 1.07% ต่อปีนะครับซึ่งก็ต้องถือว่าเป็น rate ที่ค่อนข้างถูกนะครับเมื่อเทียบกับกองทุนอื่นๆนะครับที่ปกติแล้วเนี่ยใน category นี้เนี่ยเขาก็จะออกมาอยู่ที่สักประมาณ 1.5% ขึ้นไปนะครับทีนี้ถามว่ากองทุนนี้เหมาะกับใครนะครับก็อาจจะเหมาะกับนักลงทุนสาย defensive นะครับที่รับความเสี่ยงได้ปานกลางถึงสูงนะครับคืออยากจะลงทุนใน Thai ESGX นะครับอยากจะลงทุนเพื่อรับสิทธิประโยชน์ทางภาษีแต่ก็อยากจะให้ผลตอบแทนเนี่ยมีความผันผวนนะครับน้อยกว่ากองทุนหุ้นทั่วไปนะครับก็โดยสรุปนะครับกองทุน SCB TS100X นะครับเป็นกอง Passive Fund นะครับเหมาะกับนักลงทุนสาย Aggressive อยากลงทุนในหุ้นไทยแบบเต็มๆนะครับส่วนอีกกองนึงนะครับกอง KKP BL Thai ESGX นะครับกองนี้เป็นกองทุนสาย Active Fund เป็นกองทุนผสมนะครับ 70-30 เหมาะกับนักลงทุนสาย Defensive นะครับผมและสำหรับนักลงทุนท่านไหนนะครับที่อยากจะใช้สิทธิ์ลดหย่อนทางภาษีปีนี้นะครับก็สำหรับ2กองนี้ฮะท่านต้องทำรายการซื้อนะครับตั้งแต่วันที่2พฤษภาคม 2568 นะครับถึงวันที่30มิถุนายน 2568 หรือก็คือปีนี้เท่านั้นนะครับก็สำหรับวันนี้ครับผมขออนุญาตลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่โอกาสหน้านะครับสวัสดีครับ
กรอกโค้ด AGE รับ KKP GNP สูงสุด 10,000 บาท เพียงลงทุนในกองทุนรวมที่ร่วมรายการและทำตามเงื่อนไขที่กำหนด
เริ่มต้นลงทุนกับหุ้นและกองทุนรวมได้แล้ววันนี้ ง่ายๆ เพียงแค่ดาวน์โหลดแอป KKP Mobile